ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายประจำวันเสาร์แห่งภาคอาสาละหบูชา,าเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าจะบรรยายเรื่องอาตามยมยตาตลอดไป ในวันนี้ <c oughs> จะได้บรรยายเรื่องอัตมมยตาโดยหัวข้อว่าอัตมมยตารวมเรื่องทุกเรื่องที่พุทธบริษัทควรจะรู้รวมเรื่องทุกเรื่องที่พุทธบริษัทควรจะรู้คำว่าทุกเรื่องนี่ดูมันจะโอหังไปสักหน่อย แต่ที่จริงมันยิ่งไปกว่านั้นอีกคือมันจะยิ่งไปกว่าทุกเรื่องแต่มันก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรเขาให้ยึดติว่ามันทุกเรื่องเกี่ยวกับอาตมยตามีความเกี่ยวเนื่องอยู่เบื้องหลังทุกเรื่องก็ว่าได้ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆก็จะขอพูดว่าถ้าไม่มีอตาตมมยตาก็จะไม่มีวิวัฒนาการใดๆเลยทั้งด้านวัตถุและด้านจิตใจเมื่อเป็นเช่นนั้น <c oughs> ก็จะไม่มี พระอรหันจะไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นซึ่งเป็นวัฒนาการทางจิตใจอันสูงสุด <c oughs> ไม่มีอตมยาตาจะไม่มีวิวัฒนาการใดๆคือจะไม่ไม่มีการเคลื่อนไหวจากสิ่งที่มีอยู่ก่อนแล้วก็เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมา จะดูกันในแง่วัตถุล้วนๆตามหลักวิทยาศาสตร์อะไรก็ตามมันมีความปรารถนาที่จะก้าวสูงขึ้นไปมันก็คือความปรารถนาที่จะละจากภาวะที่มีอยู่แล้ว พูดไปมันก็ลำบากเรื่องนี้เพราะมันอาจจะมากเกินไปก็ได้จากความไม่มีอะไรมาสู่ความมีอะไรนี่คิดดืจากความไม่มีอะไรมาสู่ความมีอะไรมันละจากความไม่มีอะไรมาสู่ความมีอะไรแล้วก็มันละจากความมีอะไรที่ตำตำอ่า okay. ไปตามลำดับจนถึงละจนถึงความมีอะไรที่มันสูงสุดแล้วมันยิ่งไปกว่านั้นอีกนยมันยิ่งไปกว่านั้นอีกคือมันจะไปสู่ความไม่มีอะไรในที่สุดนี่ขอให้จาเอาไปแล้วกันจะเชื่อไม่เชื่อจะเข้าใจเดี๋ยวนี้หรือไม่เข้าใจเดี๋ยวนี้ก็ขอให้จำเอาไปว่าถ้าไม่มีอตรรมยาตาก็ไม่มีวิวัฒนาการใดๆด ในด้านจิตใจถ้าไม่มีอธรรมยตาก็จะไม่เกิดมีพระอระหันต์หรือพระพุทธเจ้าที่มองเห็นง่ายๆชัดๆแม่เด็กๆก,ก็จะมองเห็นว่าถ้ามันไม่เกิดความรู้สึกประเภทอธรรมยตาแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ออกบวชคำว่าพระพุทธเจ้าในที่นี้หมายถึงพระสิทธัตถะที่จะเป็นพระพุทธเจ้าแต่เรามันชอบเรียกกันสะดวกสะดวกว่า พระพุทธเจ้าตั้งแต่อยู่ในคันพระพุทธเจ้าตั้งแต่ยังไม่ออกวชที่จริงจะเรียกพระพุทธเจ้าได้ก็ต่อเมื่อสัตยร,รูแล้วเมื่อยังเป็นพระสิทธ,ธทัตถะอยู่ในวังนี่ยังไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่เราก็อยจะพูดกันง่ายๆว่าพระพุทธเจ้าหาพระสิทธัตถะถูกทาน้องกล่องเปี่ยงขึ้นมาเป็นจุดสูงสุดของเรื่องโลกโลกของโลกียะทั้งหลาย อัศาธะคือความอริอร่อยในทางฝ่ายกามาธาตุกามาธาตนะุเป็นไปถึงที่สุดแต่แล้วผลมันเกิดตรงกันข้ามคือแทนที่จะติดอยู่ที่นั่น,นกลายเป็นผลักใสให้ออกไปให้ออกไปได้ลกลายเป็นไปออกบวช ความรู้สึกของอตมมยตาก็คือความรู้สึกว่าไม่ยอมให้มันปรุงแต่งหรือให้มันปูกพันธหรือให้มันครอบงำอะไรอีกต่อไปแล้วความรู้สึกนี้แหละมันเป็นความหมายมีความหมายอย่างนี้แหละเรียกว่าอตมมยตาแต่มันใช้ได้ทุกตอนทุกตอนทุกตอนจนกระทั่งสุดท้ายเป็นออก จากสิ่งทั้งปวงออกจากพบจากโลกจากาทั้งปวงเป็นอันสุดท้ายก็เรียกก็ยังคงเรียกว่าอาตามมยตานั้นตามหลักของบาลีจึงมีเป็นสองชนิดคือว่าเรื่องที่ยังไม่ถึงที่สุด <c oughs> กับเรื่องสุดท้ายอากร,รมมยตาทําให้ออกจาก กามธาตุละกามธาตุถ้ามันอยู่ในกามธาตุอริยมตาก็ทำห้ออกจากกามธาตุไปสู่รูปธาตุมันอยู่ในรูปธาตุก็ทำห้ละออกจากรูปธาตุไปสู่อรูปธาตุธาตุรุงแต่งฝ่ายสังขตะจบจบที่นี่มันก็ออกไปสู่นิโรธาตุ อสังคตธาตุสุดท้ายนู่นเรื่องมันจบเรื่องมันจบเห็นได้ไหมว่ามันทุกเรื่องที่แะจริงๆมันทุกเรื่องทีง่จริงที่อตมยตามันเข้าเกี่ยวข้องแล้วก็ปลักไสแล้วก็บรรดาลให้เป็นไปเพราะฉะนั้นเราจึงรู้ไว้ในฐานะว่ามันเป็นเรื่องที่ครอบงำทุกเรื่องสำหรับวิวัฒนาการ ทั้งทางวัตถุทั้งทางร่างกายทั้งทางจิตทางวิญญาณเป็นอย่างนี้แต่แล้วมันก็น่าสงสารทำไมมันจึงเงียบลับอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้งเงียบกกิบอยู่ในพระไตรปิฎกไม่เอามาพูดมาจ่านี่จะโทษใครก็ไม่ได้ในพระไตรปิฎกมันก็มีแต่ทำไมไม่เอามาพูดมันจะเป็นเพราะไม่ไมรู้ไม่เข้าใจไม่อาจจะเอามาพูด นื่จะเพราะเห็นว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วเพไม่เอามาพูดเพอนี่เป็นปัญหาอยู่เป็นปัญหาอยู่หลายอย่างแต่สังเกตเห็นได้ว่ามันไม่เป็นที่เข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนจนพอใจแลว้วก็อยากจะเอามาพูดมันก็เป็นเรื่องที่ชะงักชะงักงันอย่างน่าละอายหรือเป็นความเสียหายอย่างยิ่ง จึงขอเอามาพูดใครจะอยากฟังไม่อยากฟังจะรำคาญหรืออะไรก็สุดท้ายแต่ต้องขอพูดเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดโดยไม่คิดว่าใครมันจะเบื่อหรือจะไม่ชอบหรือบอนนี้ต้องปิดเพราะพูดเรื่องอัตามยายตาก็เอาอตาตมยาตาคืออะไรกันแน่คืออะไรกันแน่นี่มัน ตอบได้สารพัดอย่างแต่ที่ว่าจะเป็นใจความรัดกุมก็พอจะตอบได้สองอย่างคือว่านิพพานทางแห่งนิพพานพูดอย่างนี้มันยังฟังยากไปก็พูดว่าความดับและทางแห่งความดับ อาตามยตามันเป็นชื่อของนามธรรมคือความเป็นอย่างนั้นความรู้อย่างนั้นความรู้สึกอย่างนั้นสถานะอย่างนั้นนี่เป็นนามนธรรมก็เรียกว่าอาตามยตาแต่ถ้าให้เป็นชื่อของบุคคลผู้ มีอะตมยาตาเขาเรียกชื่อว่าอะตมโยอะตมโยคำว่าอะตมโยก็แปลกหูท่านทั้งหลายแต่ถ้าฟังไปฟังไปมันก็ชนินก็ไม่แปลกอะตมโยเป็นไวัยพ์ของพระอรหันต์พระอรหันต์มีวัยพแ์แปลกๆที่เราไม่ค่อยจะได้ยินกันอยู่ก็มากนะอตาตมาก็พยายามเอามาทําให้ได้ยินพระอรหันต์พระอรหรันต์ แปลว,ว,ว่าว่าตาทีก็มีตาทีแระคงที่ไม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 ไมเปลี่ยนแปลงไม่หวั่นไหวเกพลีเป็นทั้งหมดรู้ทั้งหมดถึงทั้งหมดอัทะโสไม่มีชายหรือเงื่อนสำหรับให้ต่อสืบต่อกันอีกต่อไปดังนี้เป็นต้น เดี๋ยวนี้ขอแนะคํคว่าอาตมมโยขึ้นมาอีกคําหนึ่งแปลว่าผู้มีอาตม,มยตาเมื่อรู้ว่าอาตม,มยตาคืออะไรก็จะรู้จักพระอาหารหันดีขึน้นนี่ก็ศึกษาในฐานะจะรู้จักพระอาหารหันมากขึ้นหรือดีขึ้นถ้าให้เป็นชื่อของความดับมันก็หมายถึงนิพพาน ความไม่เกี่ยวข้องกับอะไรความไม่ต้องอาศัยอะไรอีกต่อไปความที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไปมันก็มีความหมายแห่งนิพพานแต่ถ้าใช่หมายถึงทางแห่งพระนิพพานก็คือความรู้ที่ทำให้เป็นอย่างนั้นความรู้ชนิดที่ทำไม่ให้ติดอยู่ที่นั่น ราะถ้าติดอยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นอิสร,ระทนทุกข์อยู่ที่นั่นไม่ใช่นิพพานออกก็จะได้จากที่นั่นจึงจะเป็นนิพพานความรู้ที่ออกที่ทําให้ออกก็จากที่นั่นก็เป็นเรื่องทางนิพพานท่านออกไปจากที่นั่นได้แล้วก็เป็นนิพพานหมดปัญหาหมดความทุกข์ <c oughs> อตาตมยตาก็เป็นความรู้ที่เป็นทางให้รู้ถึงนิพพาน มีตัวอธรรมยตาจริงๆประจำอยู่แล้วมันก็กลายเป็นนิพพานเป็นผู้มีผู้บรรลุนิพพานไปทีนี้ก็มามองดูว่าเดี๋ยวนี้เราติดอยู่ที่อะไรติดอยู่ที่อะไรติดคุกติดตารางติดผูกมัดรัดรึงอยู่ที่อะไรคอยสนใจเอาเอง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวเองตัวเองกำลังติดอยู่ที่อะไรติดอยู่ทรัพย์ติดทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของบุตรภรรยาสามีเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจวาสนาหรือเปล่าหรือมันติดอยู่ที่นี่เราจะเหาะจะออกไปได้อย่างไรถ้าพูดตามภาษาธรรมะมันเป็นภาษาเทคนิคทางธรรมะมันก็พูดได้หลายคำ ติดอยู่ในโลกติดอยู่ในสังขารการปรุงแต่งก็ได้ติดอยู่ตามนาดของกิเลสก็ได้ติดอยู่ในกองทุกข์ก็ได้ติดอยู่ในภพก็ได้แต่ถ้าพูดในเป็นภาษาที่งดงามอย่างอภิธรรมแล้วก็จะพูดว่า ติดอยู่ในกามธาตุเป็นขั้นต้นติดอยู่ในรูปธาตุเป็นอันดับสองก็ติดอยู่ในอรูปธาตุเป็นลําดับสามสามลำดับก็พอแล้วคือสิ่งที่ทำให้ติดกามธาตุคือสิ่งทั้งปวงที่ยังมีความหมายเป็นกามมีกามเป็นสิ่งสูงสุด ที่เห็นด้โดยมากก็เรื่องหญิงเรื่องเพศนะเรื่องเพศนะนังเกี่ยวกับเรื่องเพศนี่ก็ก็เป็นกามธาตุถึงแม้ว่าจะติดในออาในเงินทองข้าวของยศศักดิ์บริวารอํานาจวาสนาบารมีมันก็เพื่อก,กามธาตุทั้งนั้นแหละจะมีอํานาจวาสนาบารมีเป็นหาจาัก,กรพัรดิ มันก็ใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องมือสแสวงหากามทั้งนั้นหละมันทั้งหมดนั้นดึงมารวมอยู่ในคำํำคำเดียวว่ากามมาธาตุศัพท์ในนรกก็มุ่งหมายกามมาธาตุแต่มันยังไม่ได้มันยังไม่ได้เสวยกามคนมนุษย์ธรรมดาก็มุ่งหมายกามมาธาตุเทวดาในสวรรค์ชั้นกามาวจรก็มุ่งหมายกามมาธาตุ ตั้งแต่สวรรค์กามาวจ,จรลงมาถึงสัตธรรมดาหก็ติดอยู่ในกามาธาตุคือติดอยู่ในสาทะของกามาธาตุสิ่งทั้งปวงมีอาสาธะก็มีคุณค่าท,ที่จะยึดหนว่จิตใจของผู้เข้าไปเกี่ยวข้องกามาธาตุเนี่ยสาธะ ตามแบบของกามธาตุเป็นที่ลุ่มลงของสัตว์สามัญญสัตว์ที่ชั้นต่ำชั้นต่ำสุดสัตว์ได้ราชานก็บูชาลงไหลพอใจกามธาตุเป็นพื้นฐานถึงแม้บางเวลามันจะไม่เป็นก็ระช่างมาันนั่น,น,นมันมันไม่ใช่มะไม่ใช่ประมาณแต่ว่าโดยประมาณก็พอใจในกามธาตุ คนก็เป็นอย่างนั้นนะเทวดาตามที่พูดถึงกันอยู่ก็ยังอยู่ในลักษณะอย่างนั้นจะเทวดาที่นี่หรือเทวดาในสวรรค์ที่ไหนก็มันยังบูชากรรมธาตุถ้าสงคราะห์กันละเอียดแล้วแม้แต่ต้นไม้ก็ยังพอใจในกรรมธาตุเพราะพอใจในการซืบพันธุ์ต้นไม้นี่พยายามดิ้นรนอย่างยิ่งที่จะสืบพันุ์ คงจะมีความรู้สึกชนิดที่เป็นความพอใจอะไรด้วยก็ได้นี่ทั้งหมดนี่รวมเรียกว่ากามธาตุนะเป็นที่ติดพันอยู่ที่นั่นที่นี่มันจะเบื่อหน่ายได้อย่างไรมันก็ต้องมีความรู้มันก็ต้องมีความรู้ว่ามันทำความยุ่งยากลำบากให้อย่างไรที่นี่มันก็มี ความจริงอยู่ว่าถ้าไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกันให้เพียงพอแล้วมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่กากรรมธาตุที่ทํา,ทาทความยุ่งยากลำบากให้เพียงไรคนที่ไม่เคยเกี่ยวข้องกับกรรมนี่จะไปรู้เรื่องกรรมหรือร,รู้เรื่องโทษเลวไร้เลวทรามของกรรมมันก็คงไม่ได้เพราะมันก็หนีไม่พ้นในการเจตจังบริโภกกรมหรือว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกาม จนมองเห็นรู้สึกประจักษ์แก่ใจแล้วก็เลยอยากจะพ้นออกมาจากกามมันอย่างเดียวก,กับเรื่องความทุกข์ถ้าไม่เป็นทุกข์ถ้าไม่เคยเป็นทุกข์ถ้าไม่เป็นทุกข์มันก็ไม่รู้จักความทุกข์ แล้วมันก็ไม่เคยคิดจะออกจากความทุกขนะ์เพราะมันไม่รู้จักความทุกข์ดังนั้นมันจึงต้องชิมความทุกข์สวยความทุกข์จึงเป็นเรื่องหยาบหยาบเข้าใจได้ไง่ายง่ายที่ถ้ามันเป็นเรื่องกิเลสเรื่องละเอียดเรื่องสังขารเรื่องกิเลสเรื่องเหตุแห่งความทุกข์นั่ก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกศึกษายากเข้าใจยาก แต่มันก็อาจจะรู้ได้ในที่สุดธรรมชาติจึงสร้างให้เราโง่ามาแต่ในท้องแม่โง่ามาโง่ามาออกมาออกมาทําผิดทําผิดทําผิดเป็นทุกข์เป็นทุกข์เป็นทุกข์แล้วก็คเคยเห็นว <c oughs> ่าเป็นทุกข์แล้วจึงค็คิดออกจากทุกข์แล้วก็ได้ออกจากทุกข์แล้วก็เลิกกันออกจากทุกข์ได้ถ้าไม่เป็นทุกข์ซะก่อนมันก็ ไม่รู้เรื่องทุกข์แล้วไม่ไม่อยากจะออกจากทุกข์ไม่ไม่เกิดความคิดที่อยากจะออกจากทุกข์แต่ถ้ามันมองเห็นอะไรโดยความเป็นโทษเป็นอันตรายแล้วมันอยากจะออกนั่นนหะคือตัวอะตมยะตาอะตมยะตาเห็นกามธาตุเป็นเครื่องทนทรมานก็อยากจะออกจากกามธาตุ เห็นรูปราธาตุและอรูปราธาตุยังเป็นเครื่องผูกพันก็อยากจะออกจากรูปราธาตุและอรูปราธาตุค่าใอยสนใจเธอว่าสิ่งที่เขาไปลงไหลอยู่มันเป็นอย่างไรมันกัดเอาหรือไมอ่ที่นี่มันมีความจริงที่ว่าไปรักอะไรลงไหลอ,อะไรยึดมันอะไรสิ่งนั่นและมันกัดสิ่งนั่นหละมันกัดขอให้ สังเกตด้วยดีๆไอเรื่องถูกกัดแล้วไม่รู้สึกว่าถูกกัดนี่มันจะจะแย่มากอ่ะจะเป็นความโง่หลงหลากว่าสิ่งใดหมดคือมีความทุกข์แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเป็นทุกข์นี่มันถึงที่สุดของความโง่ขอให้เรา มีสติปัญญาเพียงพอที่จะรู้ว่าถูกกัดหรือไม่ถูกกัดไปยึดมั่นอะไรสิ่งนั่นแหละมันกัดเป็นเป็นกรอนหน่อยยึดมั่นอะไรสิ่งนั่นแหละมันกัดไปยึดมั่นนี่ยึดมั่นสำหรับจะเอาจะรักจะยึดครองก็ได้ยึดมั่นสำหรับจะโกรธจะเกลียดจะพยาบาทจะทำลายล่างจะฆ่าฟันกันก็ได้ แล้วแต่ว่ายึดมันในทางบวกหรือในทางลบถ้ายึดมั่นแล้วเป็นกัดยึดมั่นในทางบวกก็กัดไปอย่างหนึ่งกัดอย่างสมัครให้กัดยึดมั่นในทางลบก็ดินรนกันไปตามเรื่องราวร้อนกันไปตามแต่แล้วมันก็กัดเมื่อเห็นโดยตามเป็นจริงว่ายึดมันแล้วมันกัดมันก็อยากจะพ้นในความรู้ที่เรียกว่าอาตมมยตามันก็เกิดขึ้น ยานความรู้ก็เกิดขึ้นว่าไม่เอากับสิ่งนี้แล้วไม่เอากับสิ่งนี้แล้วขอให้เห็นว่าถ้ามันอยู่กับเราหรือมันดับอยู่ข้างหน้าในทุกแง่ทุกมุมแห่งชีวิตที่จะไปยึดมั่นอะไรข้าวแล้วมันก็กัดแล้วมันก็ต้องเลิกเป็นอันว่าเรา หลีเกเรื่องนี้ไม่พ้นอ่อคอยเป็นเรื่องที่สนใจอยู่เป็นประจำเถิดแต่วัดนี้การบรรยายมันก็จะเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าฝนมันคงจะตกลงมาแน่แล้เขาปิดแล้วยุติการบรรยายและแถมยังจะไม่ต้องสวดด้วย ต้องปิดการบัญญยายไม่ต้องไม่ต้องย้ายแล้วปิดเลย